ยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ หลายคนผันตัวมาเป็นแม่ค้านะคะเรามีไอเดียของแม่ค้าร้านหนึ่งค่ะเขาไปตะเวนซื้อเห็ดถอบมากักตุนมาสะสมไว้หลายพันกิโลกรัมแล้วมาแปรรูปทำเป็นไส้อั่วขายตอนนี้ออเดอร์ยาวเหยียดไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ ไปดูอีกหนึ่งไอเดียทำมาหากินกันบ้างนะคะแม้ว่าช่วงนี้อาหารป่ายอดนิยมของคนภาคเหนืออย่างเห็ดถอบที่มีเพียงปีละครั้งจะสิ้นสุดฤดูไปแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ชื่นชอบเรามีมาฝากค่ะเพราะว่าเห็ดถอบเป็นอาหารพื้นบ้านเมืองเหนือนะคะที่ตอนนี้เขานำมาแปรรูปแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้ลิ้มลองแล้วก็พิสูจน์รสชาติความอร่อยอย่างไส้อั่วเห็ดถอบถ่านลำไยตาแม่เปรียนะคะร้านนี้เลยมีการผลิตในตำบลแม่แฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ที่ยังคงทำไส้อั่วเห็ดถอบกันสดๆใหม่ๆออกขายกันทุกวันจากการที่แม่ค้าคนนี้ค่ะเขามีการรวบรวมซื้อเห็ดถอบที่คัดสรรคุณภาพมาแล้วนับพันกิโลกรัมทำความสะอาดอย่างดีพร้อมกับจัดเก็บแช่แข็งอย่างดีไว้เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำไส้อั่วเห็ดถอบขายได้กินตลอดทั้งปีเลยค่ะคนที่ทำนะคะก็คือนางสาวณัฐิกาวงเรืองหรือแม่เปียอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของร้านก็บอกว่าเดิมก็ทำงานเป็นตัวแทนขายยาบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งมานาน ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะคุณผู้ชมคะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่แหละค่ะเขาได้ลาออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบการรับประทานเห็ดถอบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอมาลองทำขายค่ะคุณผู้ชมคะผลตอบรับเนี่ยคือดีมากเลยนะยอดสั่งจองก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเขาจึงทำตัดสินใจเป็นธุรกิจครอบครัวไปเลยค่ะแล้วก็มีการทำในอุตสาหกรรมครัวเรือนซึ่งปีนี้เห็ดถอบที่เขามีการกักตุนไว้เป็นพันกิโลเลยนะคะแล้วก็มีการแช่แข็งไว้เพื่อที่จะผลิตขายเรียกได้ว่าโกยเงินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะหลังจากที่เอาเห็ดถอบมาแปรรูปเป็นไส้อั่วแบบนี้ค่ะ พูดมาแล้วนะคะใครอยากจะกินเห็ดถอบแปรรูปเป็นไส้อั่วแบบนี้สามารถที่จะติดต่อไปซื้อได้ตามเพจ Facebook ที่เราขึ้นให้นะคะไส้อั่วเห็ดถอบย่างถ่านลำไยตราแม่เปียหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นี้เลยค่ะรับรองว่าแม้จะเป็นการนำมาแช่แข็งไว้ผลิตอาหารนะคะแต่ก็เป็นเห็ดถอบที่ค่อนข้างสดเลยทีเดียวค่ะ